ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสรพิษสี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นไฉนคือ อสรพิษ มีพิษแล่น พิษไม่ร้ายจำพวกหนึ่ง มีพิษร้าย พิษไม่แล่นจำพวกหนึ่ง มีพิษแล่นด้วยพิษร้ายด้วย จำพวกหนึ่ง มีพิษไม่แล่น พิษไม่ร้ายจำพวกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสรพิษสี่จำพวกนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน บุคคล เปรียบด้วยอสรพิษสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉนคือ บุคคล ดุจอสรพิษ มีพิษแล่นพิษไม่ร้าย จำพวกหนึ่ง ดุจอสรพิษมีพิษร้าย พิษไม่แล่น จำพวกหนึ่ง ดุจอสรพิษ มีพิษแล่นด้วยพิษร้ายด้วย จำพวกหนึ่ง ดุจอสรพิษ มีพิษไม่แล่น พิษไม่ร้าย จำพวกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคล เป็นดุจอสรพิษ มีพิษแล่นพิษไม่ร้ายอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมโกรธเนืองๆแต่ความโกรธของเขานั้นไม่นอนเนื่องอยู่นาน บุคคลเป็นดุจอสรพิษ มีพิษแล่น พิษไม่ร้ายอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอสรพิษ มีพิษแล่นพิษไม่ร้ายแม้ฉันใด เรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นดุจอสรพิษ มีพิษร้ายพิษไม่แล่นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่โกรธเนืองๆทีเดียว แต่ความโกรธของเขานั้น นอนเนื่องอยู่นาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเป็นดุจอสรพิษ มีพิษร้ายพิษไม่แล่นอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอสรพิษ มีพิษร้ายพิษไม่แล่นแม้ฉันใด เรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นดุจอสรพิษ มีพิษแล่นด้วย มีพิษร้ายด้วยอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมโกรธเนืองๆ และความโกรธของเขานั้นนอนเนื่องอยู่นาน บุคคลเป็นดุจอสรพิษ มีพิษแล่นด้วย พิษร้ายด้วย อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสรพิษ มีพิษแล่นด้วย พิษร้ายด้วย แม้ฉันใด เรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นดุจอสรพิษ มีพิษไม่แล่น พิษไม่ร้ายอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่โกรธเนืองๆ ทั้งความโกรธของเขานั้นก็ไม่นอนเนื่องอยู่นาน บุคคลเป็นดุจอสรพิษ มีพิษไม่แล่น พิษไม่ร้ายอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสรพิษ มีพิษไม่แล่น พิษไม่ร้าย แม้ฉันใด เรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วยอสรพิษสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก